กระเบาครับ มีหมูหัน แพศิริชัยนะครับ
หึ
ไปทางเดียว
ต้องจอดลงไหนอ่ะ
ไปเลยชายเลี้ยวซ้าย เนี่ย
เขาบอกที่จอดรถ
มันที่จอดรถน่าจะลงไปได้นะ
นี่ไง
เนี่ยมันบอกว่าอยู่นี่
ป้ายนั้นน่ะ
อ๋อเนี่ยโอเค ครับอยู่อบตป่งขามดงหมู
ศิริชัยหมูหัน
ศิริชัยหมูหัน
ดงหมูขายหมู
ขาลง
ทางลงร้านศิริชัยลงได้ไหมเนี่ย
โอ้
ช่วงนี้เขาบอกไม่มีหาดนะครับ ตรงไปเนี่ยตรง
ตรงสิครับตรงเลี้ยวก็เละครับ
อืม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 
ว้าวมีแดดออกด้วยให้ตายสิสุดยอด
อืม นี่ครับ
จอดดมๆกันครับ
อ๋อก็ทำทางลงเดิมไม่ได้ลงทางนี้
เอาละครับ
อุ้ยนั่งเลยซุ้ม
ครับผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับนี่ก็ อยู่ที่แก่งกระเบานะครับ ตำบลดงหมู บ้าน อำเภอหว้านใหญ่จังหวัดมุกดาหารนะครับก็ นี่ก็ร้านอาหารศิริชัยหมูหันแก่งกระเบานะครับนี่กับเบอร์โทรเขา ก็เป็นร้านดังของแก่งกระเบานะฮะ นี่ก็จะเป็นวิวนะครับ ช่วงนี้หาดไม่มีนะครับแต่ก็พอเห็นโขดหินได้บ้าง นะครับเป็นโขดหินของแก่งกระเบา ฝั่งนู้นก็เป็นประเทศลาวนะครับตรงนี้ก็เป็นแม่น้ำโขง เขาก็จะมีซุ้มอาหารมีแพ ไม่ใช่แพครับเป็นซุ้มแล้วก็เป็นร้านให้นั่ง นะครับ บรรยากาศดีครับนี่เป็นร้านใหญ่ของที่นี่ ถ้าช่วงหน้าร้อนเนี่ยที่มีชายหาดคนจะมาเล่นน้ำมาเที่ยวมากินนี่เยอะฮะ แล้วอาหารที่นี่ก็จะเป็นพวกหมูหันนะครับ จะดังเรื่องหมูหันก็จะมีหมูหันตัวพันพันห้า มีไก่หันด้วยมียำผักบุ้งกรอบต้มยำปลาแม่น้ำโขงประมาณร้อยแปดสิบนะฮะ ลวกปลาก็ร้อยยี่สิบ มีจานเดียวข้าวผัดเล็กสามห้ากะเพราราดข้าวไข่ดาวสี่สิบ หมูย่างจิ้มแจ่วแปดสิบนะฮะยำแหนมร้อยห้าสิบกุ้งเต้นแปดสิบ ไข่ยัดไส้แปดสิบตำปูอะไรพวกนี้ก็อยู่ประมาณสี่สิบครับผมนะฮะ ข้าวเหนียวกระเทียมละสิบห้า อ๋อ อีกโซนหนึ่งครับด้านหน้าแล้วก็โซนที่เขาปิ้งหมูก็ตรงนี้ครับ ทำหมูหัน
จ้ะ ที่ที่ของคุณเอาสมุดคุณไว้เลยเชิญค่ะ
นี่ครับ
เอออันใดมันนั่นเราก็ใส่ถุงไว้
ไก่หันนะฮะ ไก่หันกับหมูหัน
นั่งกับพนักงานไหมครับ
ไม่เจอเลย เอออยู่ใส่อยู่ค่ะ
เจียวด้วยนะครับสามสิบบาทนะฮะอันนี้ไข่เจียวธรรมดา ครับก็กินมาเปลี่ยนบรรยากาศกินกับข้าวเหนียวร้อนๆเนี่ยก็อร่อยนะครับไข่เจียวเนี่ย ขอบอกครับ นี่ครับมาในกระติบนะฮะ ครับไข่เจียวกับข้าวเหนียวนะครับใครยังไม่เคยกินนะ ลองกินดูครับ รับรอง อร่อยแน่ๆครับไข่เจียวกับข้าวเหนียวนะ มีความอร่อยสุดยอดในตัวครับ เอาไว้เบรกอาหารเผ็ดๆก็ได้ นะครับโอ้กล้อง ไก่หันหนังกรอบๆขยับมา นี่ครับย่างหนังกรอบครับ ตำลาวครับ ตำมา สีสันสวยทีเดียว
ถือว่าดี